สวัสดีค่ะ วีรวรรณรุ่งเรืองนะคะ เป็นผู้จัดการสำนักควบคุมคุณภาพและติดตามงาน หรือที่เราเรียกว่าศูนย์ WMC ก็คือ Watching Monitor Center ศูนย์นี้เราทำอะไรบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นศูนย์ควบคุมคุณภาพและติดตามงานศุลกากร แล้วก็งานด้านขนส่งนะคะ ในการควบคุมของเรานะคะ เราจะมีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในการที่จะควบคุมการทำงานทั้งหมดของ V-SERVE นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานส่วนกลางนะคะ สำนักงานสาขาแหลมฉบัง สุวรรณภูมิ สุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่สำนักงาน สาขาที่ภาคใต้คือหาดใหญ่นะคะ ทีนี้ในการติดตามงานของสำนักควบคุมคุณภาพ เราทำอะไรบ้างนะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่าควบคุมคุณภาพและก็ติดตามงานนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราติดตามงานนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการรับงานจากทางลูกค้ามานะคะ เราใช้ระบบ เอ ไอ นะคะ อีเมลนะคะ เอ ไอ Email and Job Planning นะคะ หลังจากที่ลูกค้าส่งงานมาครั้งแรก ครั้งแรกนะคะ ในระบบ เอ ไอ จะจับข้อมูลมาให้ว่าหลังจากที่ลูกค้าส่งงานมาแล้วนะคะ จะมีขึ้นระบบให้ ถ้าภายใน สาม ชั่วโมงนะคะ พนักงาน Customer Service หรือ ซี เอส เราเนี่ยยังไม่มีการดำเนินการอะไรนะคะ กับสิ่งที่ลูกค้า ส่งมาให้ ระบบนี้จะมีการแจ้งเตือนนะคะ มาที่พนักงานนะคะ หรือเจ้าหน้าที่ของเราในการที่จะมอนิเตอร์ว่าหลังจาก สาม ชั่วโมงแล้วส่งมาได้ทำอะไรกับเขาหรือยังนะคะ แต่ถ้าส่งมาแล้วทาง ซี เอส หรือตัว Customer Service นะคะดำเนินการในการออก Job Planning นะคะ ระบบตัวนี้จะขึ้นเป็นสถานะสีเขียวให้นะคะ แต่ถ้ายังไม่มีการดำเนินการอะไรนะคะ ก็จะเป็นสีแดงที่จะมอนิเตอร์ให้นะคะ ในการที่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ มีการทำอะไรแล้วบ้าง อ่า อันนี้ความหมายสีเขียวนี่ก็คือได้ดำเนินการเรียบร้อยในการที่ออก Job Plan เรียบร้อยนะคะ หลังจากออก Job Plan เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ จะมาในส่วนของกระบวนการในการเฝ้าระวังต่างๆนะคะ จะเป็นแต่ละหน้าจอนะคะ อย่างหน้าจอนี้นะคะ เราจะดูในเรื่องของตัวสินค้าต่างๆนะคะ ว่าจะต้องขออนุญาตไหม หรือสินค้าเนี่ยมีความเสี่ยงสูงในด้านใดบ้าง อย่างเช่นเขาบอกว่าสินค้าที่เป็นตัว มีมูลค่าสูงนะคะ มีมูลค่าสูงอย่างเช่นขึ้น เอช สอง นะคะ ก็คือสินค้าที่มีมูลค่าตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ในการตรวจปล่อยสินค้า การเฝ้าระวังทั้งตัวของชิปปิ้งเอง หรือที่เราเรียกว่า ดี วี แล้วก็แผนกขนส่งนะคะ หรือคนที่จัดรถจะต้องดูสินค้าตัวนี้ว่า จะต้องมีมูลค่าสูง จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ในการที่จะดูแลเฝ้าระวังสินค้าของลูกค้าเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะมอนิเตอร์งานตัวนี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งกลับไปยังตัว Customer Service หากขึ้นตรงนี้ผิดพลาดนะคะ อีกหน้าจอหนึ่งนะคะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอนะคะที่เป็นการติดตามงานรายวันนะคะ หลังจากที่ทาง ซี เอส มีการขึ้นแผนเรียบร้อยนะคะ ถ้าในกรณีที่การตรวจปล่อยสินค้าเกินกว่าที่กำหนด เรากำหนดไว้ว่าหลังจากเรือเข้าแล้วไม่เกิน สี่ วันทำการ คุณจะต้องตรวจปล่อยสินค้าให้กับลูกค้า แต่ยกเว้นกรณีที่เป็นลูกค้าแจ้งความประสงค์มาว่ายังไม่ต้องการสินค้านะคะ อันนี้เราจะปล่อยตามแผนของลูกค้า แต่ถ้าในกรณีที่เกิน สี่ วันแล้วเนี่ยนะคะ เป็น ห้า วันแล้วเนี่ยจะขึ้นสีแดงกระพริบนะคะ ทางเจ้าที่เขาก็จะไป เช็คความถูกต้องกับทางตัว Customer Service แล้วก็เช็คข้อมูลในระบบว่าสีแดงนะคะ คุณได้มีการทำอะไรหรือยัง มีการแจ้งลูกค้าหรือยังว่าสินค้าตัวนี้ทำไมถึงปล่อยไม่ได้ หรือว่ารอข้อมูลอะไรจากลูกค้า อย่างเช่น รอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดจากลูกค้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการมอนิเตอร์ในเรื่องของการตรวจปล่อยสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ส่วนหน้าจอนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอสำหรับลูกค้า ที่เราดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็จะขึ้นมาให้ว่าหลังจาก ซี เอส ขึ้นงานแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ระบุวันที่นำเข้า คือได้งานจากลูกค้ามาก่อน แต่ยังไม่ระบุวันนำเข้า ก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้ ทางเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะมอนิเตอร์นะคะ ทั้งหมดว่าคุณขึ้น job แล้วเนี่ยทำไมเลยยังไม่เข้า หรือว่าคุณขึ้นแล้วคุณลืม ก็จะคอยมอนิเตอร์งานตัวนี้ไม่ให้หลุดงานนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ต้องการที่จะปล่อยสินค้าแล้ว ก่อนจะปล่อยสินค้าทางตัว Customer Service เองนะคะ หรือ ซี เอส เอง ก็ต้องมีการจองรถ จองใช้รถขนส่งกับทางศูนย์ขนส่งกิ่งแก้ว เราจะใช้ในระบบ e-Truck Booking ในการที่จองรถขนส่งนะคะ ทีนี้หน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการควบคุมนะคะ การใช้รถขนส่งทาง ซี เอส นะคะ จะเป็นคนจองรถกับทางศูนย์ขนส่งนะคะ ที่ศูนย์ขนส่งก็เราก็จะมีระบบของการติดตามจะเป็น e-Truck Monitor ในระบบ e-Truck Monitor นี้นะคะ เราสามารถที่จะรู้ว่าหลังจากที่เราจองรถกับทาง ขนส่งไปแล้ว ศูนย์ขนส่งไปแล้ว ทางศูนย์ขนส่งได้ดำเนินการในการที่จะจองรถต่อให้เราหรือเปล่า แล้วก็อันเนี้ยจะทราบสถานะในเรื่องของการทำงานแต่ละครั้งว่า หลังจากที่เราจองรถไปแล้ว สถานะกำลังวิ่งงานอยู่ไหม เราสามารถตรวจเช็คได้กระทั่งว่านะคะ subcontract มีการ จองรถหรือยังนะคะ แจ้งทะเบียนรถหรือยัง จะมีการกระทั่งแจ้งว่าทะเบียนรถอะไรนะคะ เบอร์ตู้เบอร์อะไร แล้วก็สถานะนะคะ รับตู้ออกจากรางหรือยัง หรือกรณีที่จะต้องเอาตู้ไปคืนที่ท่าเรือ สถานะตรงนี้สามารถตรวจเช็คได้หมดนะคะ ทางลูกค้าสามารถที่จะแท็กเข้ามาดูรายละเอียดของตัวลูกค้าเองได้ด้วยนะคะ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่อยากจะดูศูนย์ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ขอรหัสกับทาง ไอ ที เพื่อที่จะดูในเรื่องของตัวนะคะการควบคุมการทำงานของตัว e-Truck Monitor นี้ด้วย ในตัว e-Truck Monitor นี้สิ่งที่สำคัญเลย เราจะรู้ว่าหลังจากที่เซตจองรถไปแล้ว สถานะการทำงานแต่ละอย่างเป็นยังไงทางขนส่งจัดรถให้เราไหม หรือกรณีที่จัดรถขนส่งให้เราแล้วเนี่ยวิ่งงานให้เราหรือยัง ความสมบูรณ์ความครบถ้วนของงานสำเร็จเรียบร้อยดีไหมนะคะ เพราะเราตรวจเช็คได้ตั้งแต่ว่ารับตู้ออกจากท่าเรือไปส่งถึงโรงงาน และก็เอาตู้เปล่าเนี่ยนะคะไปคืนตามท่า หรือในกรณีของขาออกนะคะ ไปรับตู้ที่ลานนะคะ รับตู้ที่ลานไปบรรจุสินค้าที่โรงงาน แล้วก็เอาตู้หนักไปคืนที่ท่าเรือ ในระบบ e-Truck Monitor นี้สามารถตรวจเช็คความสมบูรณ์ของงานได้นะคะ เป็นการมอนิเตอร์งานทั้งหมดในส่วนของสำนักควบคุมคุณภาพ และก็ติดตามงานทั้งในด้านศุลกากรและด้านขนส่ง นอกจากนี้นะคะในศูนย์นี้เราก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะที่จะดูแลแล้วก็ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดของเรานะคะ อาจจะถือว่าเป็น คิว ซี ของบริษัทนะคะในการที่จะตรวจสอบเอกสารก่อนการนำเข้าหรือการส่งออก ถือเป็น คิว ซี ของบริษัท เอกสารทุกอย่างนะคะ ถ้าไม่ผ่านระบบ Inspector เราจะไม่ให้อนุญาตส่งข้อมูลไปกรมศุลกากรนะคะ อันนี้จะเป็น คิว ซี ของเราจะเห็นว่าเรามีพนักงานที่ตรวจสอบเอกสารอยู่ประมาณ สิบ กว่าท่านนะคะ ในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารใบขนสินค้าและเอกสารประกอบต่างๆ ก่อนที่จะส่งข้อมูลไปกรมศุลกากรนะคะ นี่นี่คือศูนย์ WMC หรือ Watching Monitor Center หากมีท่านใดสนใจที่จะขอเข้ามาดูศูนย์สำนักควบคุมนี้ทางเรายินดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ